สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเต๋าครับ riff ที่จบไปนี้นะครับก็ชื่อว่า Loud Love นะครับ เป็นเพลงของวง Soundgarden นะฮะวันนี้ผมใส่เสื้อ Soundgarden ด้วย เพลงนี้นะฮะ มันจะมี riff หลักอยู่ ที่จะมีในตั้งแต่ intro ท่อน verse ท่อน hook นะฮะ ซึ่งเป็น main หลักเลยของเพลงนี้ ก็ไม่ยากแล้วก็สามารถเล่นกันได้ทุกคนนะฮะ เป็น riff ที่เท่ฮะ เดี๋ยวเราลองดูเลยฮะ แล้วก็เพลงนี้ตั้งอยู่ใน E Standard นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะดีดที่สาย 6 นะครับ เป็นสายเปล่า ผมจะเรียกว่าสายเปล่านะครับ ปึ๊บ กดที่เฟส12 ครับ ต่อไปกดที่เฟส15 ครับ 3 โน้ตนี้นะครับ ต่อไปเป็นสายเปิดครับ เฟสที่ 10 เฟสที่ 12 แต่แรกครับ ต่อไปจะเป็นสายเปิดกลับมาอีกครั้ง แล้วก็เป็นเฟสที่ 9 แล้วก็เฟสที่ 12 นี่นะครับ ตอนนี้เราได้ 3 ชุดแล้ว เริ่มใหม่นะครับ ตั้งแต่ชุดแรกจะเป็นอย่างนี้ เล่นต่อเนื่องกัน ชุดต่อไปครับ จะเป็นสายเปิด กลับมาสายเปิด แล้วก็จะเป็น 10 12 กลับมาคืน ก็จะเป็น ตั้งแต่ชุดแรกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ชุดต่อไปนะฮะ จะเป็นสายเปิดดีด2ครั้ง แล้วก็จะเป็นเฟสที่ 15 เราจะดันครึ่งเสียงนะฮะ มันจะคือเสียงตัวนี้ เสียงของเฟสที่ 16 นะฮะ ประมาณนี้ พอเล่นรวมกันก็จะเป็น แล้วก็การดีดนะครับ เราจะเป็นลงขึ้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 นลงอย่างนี้นะครับ การใช้นิ้วก็จะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วก้อยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเป็นอย่างนี้ลองดูนะฮะ ชี้ก้อย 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 แต่บางที่ผมก็จะเป็น แล้วก็สุดท้าย ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ก็จะเป็นประมาณที่ผมแนะนำก็จะเล่นได้คล่องแล้วก็ง่ายนะครับ เพลงนี้ก็ริฟหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปฟังแล้วก็ลองฝึกตามจากช้า แล้วก็ลองเล่นกับเพลงดูนะครับ เล่นจากช้าๆให้คล่องๆก่อน แล้วก็ลองไปเล่นกับเพลงดู สนุกครับเพลงนี้ แล้วก็ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานำเสนอเรื่อยๆนะฮะ มาให้เพื่อนๆ ได้ลองฝึกเล่นกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นปิดท้ายให้ฟังดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้า มีความคิดเห็นอะไรก็แสดงความเห็นได้ ข้างล่างนี้เลยนะครับ หรือมี เพลงแนะนำอยากจะให้ สอนเล่นหรือแนะนำเพลงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ